ที่ขาดไม่ได้ก็ มีเดียหรือสื่อสารมวลชนนะฮะหรือผู้สื่อข่าวเนี่ยฮะซึ่ง ทำให้ ไทยลีกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญเลยนะฮะที่ทำให้ไทยลีกโตแล้วก็มีชื่อเสียงทุกวันนี้
พี่องอาจครับประธาน ที พี แอล แล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ทาง ที โอ ที เองตอนนี้เราก็มีความพร้อมนะครับ ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอย่างเราเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับตอนนี้เราได้ ซ้อมกันแบบเต็มที่มีการ ลงทีมในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็ประมาณสอง สองครั้งสองครั้งต่อสัปดาห์นะครับก็ทำให้เรา แล้วเราก็ได้ศึกษา นะฮะแต่โค้ชใหม่แล้วก็วิธีการเล่นของปตท.ก็ พอสมควรนะฮะดังนั้นเพราะฉะนั้นนักเตะทุกคนสมบูรณ์เต็มที่จะเป็นเกมเกมหนึ่งที่ที่สนุกนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ต้องวัดกันก็ต้องตัดกันนะครับแล้วก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่ วัดได้ถึงมาตรฐานของ ที พี แอล ที่ได้พัฒนามาถึงจุดจุดจุดนี้แล้วนะครับซึ่งเห็นได้ว่ามีการพัฒนาต่อเนื่องและทีมแต่ละทีมก็มีการพัฒนาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการแข่งขันแต่ละแมตช์ก็ ก็มีความสนุกสนานโดยเฉพาะคู่ ที โอ ที กับปตท.เนี่ยรับรองว่ามันแน่นอนครับ
ต่อสมาธินักเตะไหมครับ
ไม่มีครับเพราะว่าทางทาง ผู้จัดการทีมคุณสุนชัยทรัพย์เพิ่มนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชเนี่ยได้ทำความเข้าใจกัน ระหว่างนักเตะแล้วก็สโมสรแล้วนะครับซึ่งนักเตะก็มีความเข้าใจแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่แถมยังมีกำลังใจที่จะทุ่มเทให้กับสโมสรเพื่อจะได้ต้องหนีโซนอันตรายต่อไปนะฮะซึ่ง เมื่อวันวันที่เจอปตทเนี่ยถ้าผ่านปตทไปได้แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดีขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เปี๊ยกองอาจก่อสินค้าประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดนะครับ ตัวแทนเพื่อนร่วมสโมสร ไทยพรีเมียร์ลีกพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะโค้ชดูนะครับอดุลรุ่งเรือง ก็เป็นน้องที่รักใคร่นับถือกันอยู่นะครับ ตามวิถีทางฟุตบอลก็เดี๋ยว จะต้องมาเจอกันนะครับในวันพุธ เราก็มีความพร้อมเต็มที่นะครับ ช่วงเบรกเนี่ยอาจจะนานไปกว่าที่ กะเก็งกันไว้หน่อย แต่ว่าเราก็มีการวางแผนการเตรียมทีมที่ดี ก็มีการอุ่นเครื่องหลายแมตช์มีการไปเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็มีการอุ่นเครื่อง ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาที่ชลบุรีนะครับ ก็คิดว่า เจอ ที โอ ที มัน บังคับว่าเราจะต้องชนะให้ได้นะครับ เพราะว่าแต้มห่างจาก ที โอ ที ที่เป็นทีม รอดชั้นเนี่ยหมายถึงว่ายังยังยังอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกต่อเนี่ยถึงเจ็ดคะแนน ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเอาชนะได้ก็ ต้องคิดว่าต้องทำใจยอมรับที่อาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ใน อีกฤดูกาลหนึ่ง ครับ
เอ่อสำหรับเกมวันพุธที่จะเจอราชบุรีนะครับ เราก็ได้มีการเตรียมทีมแล้วก็มีการฝึกซ้อมกันมานานพอสมควรนะเพราะว่าเป็นช่วงที่พักเบรกทีมชาติแข่ง เอเชียนเกมครับผม สำหรับตัวผู้เล่นของเราก็สมบูรณ์หมดนะครับเรนโดก็กลับมาช่วงนี้ก็คิดว่าน่าจะกลับมาเกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับด้านตัวผู้เล่นไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็คิดว่าน่าจะพร้อมครับสำหรับวันพุธนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกอีกเกมหนึ่งฮะแต่ว่าถึงยังไง ถึงแม้ว่าเราจะได้เล่นในบ้านเนี้ยเราก็ไม่ไม่เคยประมาทครับผมเพราะว่าราชบุรีเองก็เป็นทีมที่ค่อนข้างที่ เล่นได้ดีแล้วก็น่ากลัวครับผม
ก็มีดักลาสคาโดโซนะครับที่ติดโทษแบนแล้วก็ ยังมี ผู้เล่นบางรายนะครับที่เราต้องเช็คฟิตกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในกองหลังแล้วก็มิดฟิลด์นะครับส่วน ก็กองหลังก็จะมีเอกลักษณ์ทองกฤษนะครับที่น่าจะไม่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 พร้อมนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมากล้ามเนื้อฉีกนะครับแล้วก็ ด้านกองกลางก็รัตนาก็มีอาการบาดเจ็บนะครับก็ก็ขาดไปสามตัวหลักก็มีดักลาสมีเอกลักษณ์แล้วก็มีรัตนะนะครับแต่ผู้เล่นคนอื่นๆก็ถือว่าพร้อมนะกำลังใจในทีมก็ถือว่าดีมากครับผม
ที่ก่อนจะพักเบรกเนี่ยเจ็บอยู่หลายคน ตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาครบสมบูรณ์ ครบทุกคนครับพร้อมจะลงแข่งขันได้นะครับ ในส่วนของการแข่งขันกับชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยก็ถือว่า เป็นทีมที่น่าเกรงขามนะครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับ เราในฐานะของการเป็นเจ้าบ้านคงจะทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ขอให้เกมนี้เกมนี้ที่จะถึงเนี่ยก็คงจะเป็นเกมที่เราได้ทำอย่างเต็มที่ครับ
ครับเจอกับชลบุรีทีมที่กำลังลุ้นแชมป์นี่ เหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยแน่นอนฮะแต่ว่าคงไม่ได้ทำให้รู้สึกเรารู้สึกว่าเสียขวัญเลยแต่เสียขวัญแต่ประการใดนะครับ ก็เป็นหน้าที่ยังไงก็ต้องหมุนเวียนมาเจอกันอยู่แล้วนะครับ ในเลกแรกเนี่ยเรา แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ในบ้านของชลบุรีนะครับ คิดว่าในครั้งนี้ก็ไม่ได้ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากนะครับ เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับมี
การหยุดไปหนึ่งเดือนเศษๆเนี่ยทำให้ฟอร์มของเราที่ชนะรวดมาไม่เคยแพ้ใครมาสิบหกนัดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ชนะเสมอแค่สองนัด ทำให้เราค่อนข้างสะดุดไปกับการหยุดพักนะครับ ถ้าสมมุติว่าลีกไม่หยุดเนี่ยผมเชื่อว่าชลบุรีจะจะรักษาฟอร์มดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้พอลีกหยุดพักเนี่ยมันก็เหมือนมันเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่นะครับ ชลบุรีก็คงมันจะไม่ได้เปรียบอาร์มี่ไม่ได้เปรียบ ทีมที่ มีผลงาน ไม่สู้ดีนักมันพูดง่ายว่าคือก็เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่นะครับนี้เราก็คาดหวังที่จะ คว้าแชมป์ ไทยพรีเมียร์ลีกให้ได้เพราะว่าเราไม่ได้คว้าแชมป์มานานแล้วนะครับปีที่เราได้คว้าแชมป์คือปี สองพันเจ็ด ตอนนี้ก็ สองศูนย์หนึ่งสี่ เจ็ด ปีมาแล้วนะครับเป็นการสร้างสนามใหม่นะครับความจุประมาณ สองหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับ เพื่อเป็นรังเหย้าแห่งใหม่ของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับผมเชื่อว่าในปีนี้ถ้า ชลบุรีคว้าแชมป์คือตอนนี้ชลบุรีลุ้นสองแชมป์ เอฟ เอ คัพก็เข้าชิงชนะเลิศนะครับ ลีกนะครับก็อยู่อันดับสองนะครับก็ลุ้นแชมป์อยู่ผมเชื่อว่าการที่ชลบุรีคว้าแชมป์ใดแชมป์หนึ่งหรือ ได้ทั้งสองแชมป์เลยเนี่ยจะเป็นตัว catalyst ตัวกระตุ้นนะครับทำให้สนามแห่งใหม่เนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับเพื่อเนรมิต ฟุตบอลสเตเดียมและเป็นสนามที่ติดทะเลแห่งแรกนะครับในในเมืองชลเนี่ยครับก็จะต้องเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ผมเชื่อว่าปีหน้าอาจจะเริ่มสร้างนะครับอาจจะใช้เวลาสักปีหรือสองปีผมเชื่อว่า แฟนฉลามชลน่าจะได้เห็นสนามแห่งใหม่ในเร็วๆนี้ครับ
ผม เรียบร้อยนะครับผมก็กราบขอบคุณทุกท่านมากนะครับผม